สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเล็ก แอล พี โฟน นะครับ วันนี้มาซ่อมกล่อง พี เอส ไอ นะครับ เอส เอ็กซ์ นะครับ กล่อง เอส เอ็กซ์ รุ่นเก่าแล้วนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เจอคือฟิวขาดนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ C ตัวนี้บวมมานะครับ C บวมนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยววัดดูว่าเสียไหม ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน C หนึ่งตัว C สี่ร้อยโวลต์นะครับ สิบไมโคร เดี๋ยวเปลี่ยน C เดี๋ยวถอดออกจากบอร์ดเก่านะครับ พอดีมีของพอดีเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจาก เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันว่ามีตัวไหนเสียเพิ่มไหมนะครับ อ่านะครับ หลังจากที่ทำการตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่านะครับ C บวมไปหนึ่งตัวนะครับ วัดค่าแล้วได้ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาโนฟารัดนะครับ ซึ่งค่าที่มันเขียนว่า สิบ ไมโครแห้งนะครับ C แห้งบวมนะครับ สาเหตุนะครับที่ฟิวขาดนะครับ สาเหตุที่ฟิวขาด ไอ ซี switching นะครับ ไหม้นะครับ เป็นรอยไหม้ขาละลายนะครับ รอยขาละลาย ช็อตไปหนึ่งขานะครับ ช็อตภายใน ไอ ซี เองนะครับ ทำให้ฟิวขาดนะครับ แล้วก็ C เสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test ดู ผมเปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน C ตัวนี้นะครับ แล้วก็ฟิวนะครับ แล้วก็ ไอ ซี switching ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ C ตัวนี้ แล้วก็ฟิวหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ เดี๋ยวต่ออุปกรณ์กัน แต่ตัวนี้นะครับผมจะต่อผ่านหลอดไฟนะครับป้องกันช็อตนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ช็อต มันจะได้ไม่ระเบิดนะครับ โอเค ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันว่าเครื่องติดไหม อ่าติดเรียบร้อยนะครับสังเกตดูที่หลอดไฟตัวนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ อ่าปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่าติด เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวลองไปเทสดูว่ามีภาพไหมนะครับ จากอาการนี้สวิตชิ่งพังนะครับ